น้ำใสๆที่ตกลงมาจากผาหินปูนที่เห็นอยู่นี้นะคะถ้าใครเอาส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายไปสัมผัสกับน้ำแล้ว <gasps> เหลือเชื่อค่ะน้ำน้ำมันอุ่นค่ะคุณผู้ชมไม่เย็นเหมือนน้ำตกทั่วๆไปนะคะเพราะน้ำตกอุ่นภูซางที่จังหวัดพะเยาเนี่ยมีอุณหภูมิถึง สามสิบห้า องศาเซลเซียสเลยค่ะ อาบน้ำตกชำระกายกันแล้วก็อย่าลืมแวะไปไหว้พระชำระจิตใจที่อำเภอเชียงคำกันต่อนะคะแต่โอ้แม่เจ้าฐานชุกชีของพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์องค์นี้โดนใครขโมยไปละนั่นโอ้แววมาว่านะคะพระนั่งดินหรือพระเจ้านั่งดินท่านปฏิเสธการประทับบนฐานชุกชีค่ะเมื่อจะยกองค์ไปประดิษฐานยกเท่าไหร่นะคะก็ยกไม่ขึ้นแม้แปลกแต่จริงนะคะคุณผู้ชมคะ